โอ้กะจู๋พากินทั่วไทยกับอาหารสี่ภาคจะเป็นอะไรไปดูกันเลย เริ่มที่ภาคเหนือครับ บ้านเกิดของโอ้กะจู๋เป็นสลัดเมืองเหนือครับ
ไส้อั่วร้อน ๆ หอมสมุนไพร แคบหมูกรอบนัว กินกับผักสด แล้วราดน้ำสลัดสะระแหน่ ฟินทุกคำ
น้ำสลัดไตสะระแหน่นะครับ เดี๋ยวลองทานคู่กันเลยนะครับ อืม หอมกลิ่นสะระแหน่ชัดเจนมากครับ กินกับไส้อั่วเข้ากันได้อย่างดีเลยนะครับ เป็นน้ำสลัดที่คลีนมาก กินแล้วเหมือนมาอยู่เชียงใหม่จริงๆเลยครับ เมนูภาคอีสานซั่วปลาร้าหมูทอดครับ เรา collab กับตัวของร้านเผ็ดๆครับ ถึงเครื่องอีสานแน่นอน
เปรี้ยว หวาน เค็ม แซ่บ ครบในจานเดียว
อืมดีมากครับ เหนียวนุ่มมาก เคลือบด้วยตัวของน้ำปลาร้าครับ เผ็ดจัดจ้านมากครับ เมนูนี้แซ่บอีหลีเด้อ ต่อไปเป็นภาคใต้ครับ สลัดข้าวยำและคีนัวนะครับ
รวมข้าวสามชนิด คลุกสมุนไพรสด ๆ ทั้งใบมะกรูด ตะไคร้ ถั่วแขก
ไข่ออนเซนปลาป่น แล้วก็ตัวของมะพร้าวคั่วหอมๆเลยนะครับ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวเราคลุกกับส่วนผสมที่เราอยากกินได้เลยนะครับ นี่ หอมครับ หอมน้ำยำ อืมอร่อยแรงสมชื่อ ส่วนผสมนะครับคลุกเคล้าได้อย่างเป็นอย่างดีเลยนะครับ ตัวของน้ำยำแล้วก็ตัวของสมุนไพรต่างๆนะครับไข่ออนเซนนะครับเพิ่มความนัวไปอีกรสชาติความเป็นภาคใต้นะครับ แนะนำเมนูนี้เลยนะครับสลัดข้าวยำและคีนัวครับส่วนเมนูภาคกลางนะครับ จะเป็นเมนูอะไรนะครับคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ ทีมเหนือทีมอีสานทีมใต้หรือทีมภาคกลางนะครับ ทีมไหนก็อร่อยทุกจาน